9,000ไหนบ่พ่อ
โอ้ยแต่
สบายดี
สติวัฒน์ฟาร์มเบิ่งในยามมันคือสติวัฒน์ฟาร์มมือกันก็แม่น
จักบาทละพ่อ
3,000
หมื่น
หมื่น
13,000เขาว่าหลอดได้อยู่เขาว่า
เออรอดอะไรอยู่รอด 3,000ก็รอดจักร้อยอยู่เด้
หล อดจักร้อย <laughs> หลอด3,000จักร้อยวะล่ะ
เออ สุทธิวัฒน์ฟาร์มลูกชายข่อยได้ดิ
นี่ครับนี่นี่
ลูกมันขายแล้วใหญ่เด้อ
โอ้ โค้งบักใหญ่หนึ่ง
เออเพิ่นขายหมื่นขึ้นด้วยกันนั่นล่ะ
อันนี้ไม่ได้ของใหญ่ป่ะพ่อ
แม่นของหน่อยมันเบิดเลย
ของหน่อยขายแต่เด็ก
บ่ได้ขายยังดอกมื้อนี้ ซบเซามันค่อยน้อยเอามา
ห่วย กล้วยมันหน่อย
ได้ขาย2ตัว
นั่นขนาดซบเศร้า <laughs> ขายสองตัว
ได้เงิน 300
ผู้อื่นเขายังไม่ได้ขายจักตัวก็มีเลย
แม่นบ่
ไอ้ซบเศร้าเด็กสองตัว
300 ก็สิเดียวแม่เฮียนซื้อกิโลซีนกินตัวเนาะ
แมน
ซื้อไก่ซื้อปลาทูป่นตัว
<laughs> 086
086 257 8413
257 8413
กล้วยบ่งามตัวใหญ่ถือ
ตัวใหญ่ถือกล้วยบ่งามมันว่า โค้งใหญ่ดีเนาะพ่อเนาะ
ตัวใหญ่ดีอยู่
โอ้สูงกัน 130หามันมานพ่อ
สวัสดีครับ บ้านหมานพอจะแตะ
นี่ของแท้ของแท้
พอจะแตะของแท้แน่นอน
ของแท้แน่นอน กล้วยหน่อย <laughs> คนหน่อยโอ้ย
กล้วยน้อยตัวใหญ่
กล้วยหน่อย เนี่ยคือลุ่มกันเบิ่งเป็นยังไงล่ะตัวนี้ กำลังลุ่มเบิ่งบ่ ยืนส้มกันซื่อๆ พอพันเจ้าบาทครับ
ว่าไว้50,000
50,000โอ้ขายเธอเรียนยกแก่งเลยทางนั้น เป็นฝูงเลยเกือบ10 ตัว สายเนื้อ อันนี้พอพันเราเปิดไป50,000 50,000พอดี โอ้นี่ครับสูงกับประมาณ105อยู่บ่ ประมาณ150เบื้องลำตัวเนื้อหนัง เปิดไป50,000เต็มๆ เบื้องถ่ายเบื้องยังให้ก่อน โอ้ไข่สองพ่วงหางยาว ได้อายุยักปีแล้วครับนี่
โอ้โหซื้อเพิ่นมา
ได้แควหรอบ่แควสองคู่นะครับเบื้องหน้าตา
ได้แขวสองคู่เนี่ย
เนื้อหนังโครงสร้าง อันนี้พอพันเปิดไป50,000ใครอยากได้รุ่นนี้นะครับผม นะครับ แจ้งเป็นลูกไผกับพงกันบ่ครับ เพิ่นว่าลูกสร้างอุดรเนาะ แต่พอมันส่งก็อันนี้อยู่ส่งดีอยู่นะ เบื้องถ่ายเบื้องดาบ เพิ่นว่าเป็นลูกสร้างอุดรถ่ายมันยังสิสูงไปอีกอยู่เนี่ยมา ก็เลี้ยงมาดีเติบอยู่หรอกนี่ว่าได้จอย พอดีพอดีเลยซ้ำนี่กำลังสมเก่ง <laughs> เบอร์โทรไว้นะครับ
087ครับ
087
814
814
5017
5017 อำเภอ
อำเภอน่าจะรวยครับ
น่าจะรวยนะครับผม ห่วยว่ามีไก่สงครามเนาะเขาบอก
บ่ครับอยู่โซนอำเภอเดช
อ๋อไข่อยู่สัน ส่วนอำเภอเดียดนะครับตัวนี้เอาไปสนใจเอาไปหาแม่กับลูก
ถามเขาเลยก็ได้
ได้แม่ลูกลูกตัวเมีย เบิ่งถ่ายก่อนเลย นี่ ช่วงท้ายช่วงท้าย
จะเป็นผู้ชายว่าเขาเบิ่งจากผู้คืนนี่ได้
แม่นบ่พ่อ
เอออีนี่เนาะเบิ่งจากผู้คืนผู้คืนอยู่
ครับผมมาพูดได้ไรครับ
เออย่ามมาแรงว่าย่ามจะเข้ามานอน
อันนี้แม่ลูก ลูกตัวเมียครับ นี่ มาเลือกซื้อครับหรือมาเบิ่ง
เพราะผมมาขายตั้งแต่
อ๋อ นี่สอบเมืองแม่บักใหญ่เลยเจ้าบาทครับตัวโคบนี่ เนาะพี่เจ้าบาท 30,000เท่าไหร่ 35
ครับผม
เปิดไป35คะแนน 35,000 บาท ลูกตัวแม่ครับ ไปหาแม่ลูกไปเลี้ยง35,000เบิ่งลูกสาว เนื้อหนังดี แม่ก็อ้วนดี สูงก็ประมาณ130นี่แหละประมาณนี้ นี่หน้าตาแต่ละหน้าตาแม่ <laughs> เบิ่งเกือบเล็บดีตัวนี้ โอ้เล็บดีใช้ได้
เล็บสวย
ไม่ได้แยกใช่ไหมครับ
ไม่ได้แยกครับพี่
ไม่ได้แยกนี่หน้าตา
ขายรวมเลย
เบิ่งหน้าตาแม่มันก็คักก่อนบาดนี่ นี่ไปหารุ่นนี้อยู่ แม่ลูก35,000 บาท
ใช่ครับ
โทรมาเบอร์อะไรล่ะบัดนี้
เบอร์ 0936402
093
ครับ 0936402547
อำเภอ
อำเภอวารินฮะ
วาริน
ใช่ฮะ
แม่ลูก35,000 บาท
ใช่ครับแม่ลูก
ใครสนใจเลยพี่น้องโทรมาต่อรองเอาไปเลี้ยงไปเกลือต่อ
ใช่ครับ
ไม่ได้แยก
ไม่ได้แยกครับไม่ได้แยก
เอาไปเลี้ยงแม่ลูกนะครับ
ใช่ครับแม่ลูก
โอเคเอามันครับผม
ครับ
ปาดคือคักคือเนี่ยเดี๋ยวบาดนี้ของใหญ่ของใหญ่ พูนเบิ่งเอาครับ ของใหญ่ ไปหาของใหญ่อยู่
ครับ
เปิดไว้บาทครับ
เปิดไป77,000ครับ
77,000
ครับผม
ใหญ่ยาวอาลาดเลยพี่น้องอุ้ยคักแห้ง เนื้อเป็นเนื้อหนังเป็นหนังเป็นตันหมดละนี่ รุ่น150กว่า
950ครับ
950 กิโล เอา950 กิโล ซ้ำเป็นตันหมดแล้วครับ 77,000ห่วย นักเกือบตัน 77,000เบื้องท้ายเบื้องดาก เต็มจูรูเต็มอัญะ950 กิโล 77,000ต่อรองได้อีกเบิดมือเบิดคืน <coughs> นี่ครับ คุณ ห่วยใกล้กันนะตัวนี้ มาขีดสีไปหน่อยนึง เบอร์โทรไปนะครับ
090
090
707 3311
707
3311
3311 อำเภอ
พิบูลมังสาหารครับ
พิบูลมังสาหารโอ้ใหญ่แห้งเนาะ นี่ครับ950 กิโล ซ้ำตันพุ่นละ ขึ้นข้อจุรูนั่นแต่ว่าเอามาโซ่ปั๊บโหลดเด้
โอ้80,000หรอกครับ77
เห็นของใหญ่เวียดย่างมากเลยได้นี่ ยักบาทเลย
ฮะ
<coughs>
ไอ้บ่ได้ขาย60,000
60,000
ฮะ
เมื่อคืนไปแล้ว
เฮ็ดหยังซื้อไอ้เอา
บอกไกลๆกันรวด แน่นอน
เอาตามมาคุยกันเดี๋ยววะ เอาไอ้บอกว่าอยากหรอกน้องก็ตัวเอาผู้ไปสัก3,000ได้บ่ผู้เก็บ นี่ก็บอกใกล้ๆกันรวดเอา เอาตู้แถวไอ้แถวหวานเอา ฮะ มันบ่ได้หน่องเลยเพิ่นให้หลายคนดิ ได้7,000นี่ ไปบอก
กำลังลุมมาสอบมัน
ที่ลูกเปลี่ยน เราเอาผู้ไป3,000ไอ้ก็ขาดทุนอยู่หรอกแล้วกล้วยมันขาดทุนแค่เดี๋ยวตอนนี้ ไอ้ขาดทุนให้แน่นอน โอ้ผู้เก็บไปไอ้เนี่ยจะหน่อยกับผู้ไปน้องไปมันจังบ่ขาดหลาย มันหอดบ่ได้น้องเลย
<laughs>
ไอ้เป็นหยังโกดไอ้ขาดอีดีตาม
หลอดเจ็ด <coughs>
มันขาดหลายเรื่องจริงเรื่องรอดเจ็ดขาดแค่หมื่นบนในน้องเลย
มองแสบปัดว่า <laughs> จะเบิ่งมองแสบมันบ่
ไปจูงไปขายนี่
ขึ้นดนนี่แหละขึ้นดนนี่แล้ว
โอ้ยน้องไป
ต่อรองกันสิ้นเถิงเติบในยักหน่อย ของใหญ่ครับ 77,000 ผู้ขายก็ได้เพิ่มขึ้นไปจักหน่อย เพิ่ม7ผู้ซื้ออยากหลอด7ต้องมา หลอดมาหอด6แข่งดีเพิ่นว่า ง่ายแห้งครับพี่น้อง
ได้แต่ม่วนค่อยเมียเนี่ยจะค่อยเท่าหน่อยท่านไหน
เอาประมาณนี้เด้อพี่น้องเพิ่นต่อกันดนแน่อยู่ เอามาอย่างนี่เอามาโซ่หรือเอามาขายเดี๋ยวนี้ ท้องอยู่บ่นี่
ท้อง
ประกัน
มา
ท้องเพราะอะไรล่ะ
ท้อง บักริมโขง
ริมโขง
แม่น
บอยบักเค 31บ่แม่นบ่อีนี่
เดี๋ยว อันนั้นจะใส่ฟ้ามันละ
อีนี่เอาบักเค31ใส่ตัว
ริมโขง โอ้ดากเป็นดากเลยตัวนี้
ความหนานี่เบิดปูน80 สอบ
ฟาดขึ้นหนาครับ
หนาตัวน้องเขาว่า
เบิดปูน80กระสอบสูงแล้วแน่
148 เส้น
โอ้สูงดีเว้ย
เป๊ะ
148ท้อง5 เดือน
แม่น
ประกันท้อง
ประกันให้โลด
ริมโค้งมาดิพอพัน
นะ
ริมโค้งบ่
ริมโค้งแม่น
ริมโค้ง
ตกใจซะก่อน ให้ไปหมุนซะก่อน
มันออก มันออกเก่งใจเงิน
เอาไปหมุนซะก่อนยังเอา
<laughs> เปิดราคาไว้
80,000
80,000พอดี สูง 148
ท้องแรกเด้อ แถวคู่หนึ่ง
เบื้องหน้าตาครับโอ้
หน้าตากล้วยแม่
แม่บักใหญ่เลย
นิ่งนิ่งนิ่ง
ท้องหาเดือนริมโขง
แม่น
สูง148
แม่น
เปิดด้วย80,000
หนา
ย่างหนาตาสางเลย
หนาจนเป็นตะยาน คนกล้วยเถิกหนาหลาย
หนาหลายดมเบิ้งบานี่หวยแม่นตัวนี้
80,000นี่บ่
โอ้ย่างหนาเลย เกือบเด็บ ห้อง หลายขายหน่อยเอา ช่วงนี้ กำลังตรวจพิสูจน์เบิ้ง นี่ครับเบิ้งถ่ายเบิ้งหน้าเต็มมายาเลย พอแกกำลังซ่อมเบิ้งอยู่ นี่ครับ80พอดีเพิ่นว่า อยาก
เสื่องเป็นเสื่อง
เครื่องปั้นเต้าอีก
แก้วบ่ถึงอ่ะ
เรื่องเกือบเล็บ
แก้วคู่หนึ่ง
สาวทองแรก
พอแก้วคู่หนึ่งลดเล่มหนึ่ง
<laughs>
แก้วคู่หนึ่งลดเล่มหนึ่ง
เอาเบอร์โทรไว้
ฟังดีๆ
เบอร์โทรเฮาเบอร์โทร
064
064
767
767
4471
4471
เมืองอุบล
เมืองอุบลเฮา
เก่ามองเดิม
ควรลุ่มเบิ่งอยู่ครับตัวนี้ งานไปซื้อในตลาดแต่มั่งมื้อนี้
เดี๋ยวกี้เขาก็รุด
งานไปซื้อในตลาดบ่มื้อนี้
แม่นแม่
นางเอก
นั่งเอก
<laughs> นัดนี้เป็นนางเอกครับนัดนี้ ของแท้ครับตัวเดียวมื้อนี้ แม่กับลูกบ่ครับบาดนี้ แค่บาทครับโคมนี่
19,500
19,500ห่วย ของแท้คือกันครับนี่ลูกมัน
เท่าไรก็หมื่นเท่าไรก็
19,500 หมื่นกว่าบาท
บ่ถึง20,000บ่ครับ
บ่ครับ ลูกตัวเถิกตัวนี้ ลูกเถิก แม่กับตัวแม่ 19,500แถมให้อีก แม่กับสูง133บวกนี่แหละประมาณนี้ ยังสดอยู่ตัวนี้ลูกแรกลูกสองครับลูกแรกเลยนี่ครับหน้าตาแม่ ไปหาแม่ลูกไปเลี้ยงเอ้ากำลังโดดหยอกกันก็แม่ โอ้รุ่นนี้ครับ 19,500ต่อรองได้อีก เนี่ยไปหารุ่นนี้ แม่ลูก เอานี่ละเพื่อมีผู้มักสนใจโทรมาเบอร์ใดครับ
061
061
685
685
4483
4483อำเภอ
โนนคูน
โนนคูนนะผมนี่ แม่ลูก คักคัก เอาแม่ลูกลูกตัวแม่47,000แม่สูง 140บวก
140 บวก
แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับผมตัวนี้นี่ครับเบิ้งถ่ายให้เบิ้งถ่ายเบิ้งดังให้ เพื่อมีผู้มักสนใจลูกสาวงามดี เนี่ยลูกเพื่อน อันนี้แม่ลูกลูกตัวเมีย โอ้เขาท่าดี สูง140 47,500แถมให้อีก เบิ่งไทยเบิ่งดากแม่มัน ปุ่นเบิ่งไทยเบิ่งดากให้ แยกกับขายขายกับแยกคือกัน <laughs> แม่กับลูก เบอร์โทรไปอีกได้
062
062
162
162
0714
0714กันตราดมหน่อยเนาะ47,500แถมให้ แม่ลูกลูกแม่ ปาดว่านี่ของผู้สาวคือหลายตัวแต่บาดนี่ น้องโอเหลือง มาแล้วมาแล้วบาดนี่
ของถือจ้ะ
เอาไล่อะไรจักบาทละเป็นตัวนี้ก่อน
เบิร์ดสี่ตัวนี่
เบิร์ดซีตัวนี่
ทายโยกเอาตัวละ3,900
ตัวบักใหญ่นี่บ่
แม่นค่ะ
ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้อง1 2 3 4เฉลี่ยกันไปตัวละ3,900ถ้าเอาเบิร์ด
ถ้าเอาเบิร์ดทายแยกตัวละ 4,200ทายแยกตัวละ 4,200
ถ้าเอาเฉพาะตัวนี้ดิ อ๋อขั้นแยกเอาตัวละ4,200
ใหญ่หน่อยว่ากันไป
นี่ครับขั้นแยกเอาตัวละ4,200ขั้นเอายกนี่ตัวละ3,900ม่อนลูกกระจอกทั้งนั้นนี่ดิ
ตัวนั้น4,500
4,500ตัวเทิกบ่ ตัวนั้นดิ
ตัวนี้3,600
3,600นี่ครับขั้นเอาแยก นี่สนตะพายให้เรียบร้อย ใครอยากไทยชีวิตได้บ่านี่ อ้าวตัวเทิกล้วนๆเลย โทรมาด่วนเบอร์ไหนน้อง
093
093
397
397
2246
2246
กันทราลม
กันทรารม
ทายกทรงได้ค่ะ
ยกส่งได้ เพื่อผุนตั้งผุนต่อหรอตั้งผุน ตัวนี้บ่แม่นแม่นบ่ <laughs> ตัวนี้บ่เกี่ยว ห่วย บ่ <laughs> อันนี้แม่บักใหญ่เลย
ที่เด็ดแม่ท้องแล้ว
ปาด แม่กระท้องเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยรับประกันท้อง
เปิดราคาไว้
38,500
38,500แม่กับลูก แม่ลูกครับลูกโต ตัวเถิกครับตัวนี้ นี่ครับบื้อเรื่องน้ำล่างดี หน้าตา ซื้อสอง ในสามมันวะนะครับผมโคมนี่แม่กับผสมให้เรียบร้อยแล้ว เบิ่งกับลูกมันแบบดี คน เขาท่าครับเบิ่งหน้าตาเบิ่งเขา ส่งนี่เปิดดีครับเป็นแต่อนุรักษ์ไว้ แม่กับลูกนะครับผมแม่กับผสมมาให้เรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า เนี่ยเบิ่งท้ายเบิ่งดากให้ นี่ครับเบิ่งช่วงท้าย ไปหาแม่กับลูกอยู่เด้อพี่น้อง 38,500 เบอร์โทรไปอีกครับ 085 770
4733 ครับ
4733 แม่ลูก
แม่ลูก
38,500
38,500 ครับ
แถมให้ นี่ แจ๋วเลย สุดยอดสุดยอด กำลังซ้อมมึงแจ้บาทแล้วครับเพิ่นว่า 6,000 กำลังต่อเพิ่นบ่ครับ ให้เพิ่นแจ้บาทแล้วครับนี่
นี่ได้ราคานี่
โอ้โตบักใหญ่เนาะ
ไปซื้อบ่
ว่ามันสิ200 โลอยู่บ่นี่
ซื้อไปเลี้ยงบ่ได้ซื้อไปเฮ็ดหยังมันดอก
พ่อเลี้ยงครับเกี่ยวเขาแล้วราคาเป็นหมื่นพุ่น 6,000 กำลังคอกันอยู่คอคาน้ำมูกน้ำมันกันอยู่ แม่กับลูกล่ะเขาจะแยกลูกมันไปขาย 6,000 บาท เพิ่นกำลังเบิ่งเอาอยู่ เขาท่าอยู่ หลักพัน ซื้อเรียบร้อย <laughs> เหลือแม่มันจะบาทพ่อนี่ แม่จะบาทครับเพิ่นว่า อ๋อเหลือแม่3 กว่า แม่3 กว่าลูกขายไปแล้ว 6,000 แม่30,000 กว่าบาทโอ้โค้งใหญ่ดีเนาะ โค้งสร้างสูงใหญ่ครับเกือบห้วยว่าไม่140อยู่บ่นี่ โค้งสร้างบักใหญ่นะครับ เหลือแม่30,000 กว่าๆนี่แหละ แต่ว่าได้เรื่องโค้งสร้างสูงใหญ่
ทุนหน่อยก็ซื้อจังซี่ล่ะครับ
เอาแบบรุ่นจิ๋วไปก่อนเกี่ยวเขาแล้วก็เป็นหมื่นผลละบัดนั้น
แม่น ครับแม่น
<laughs> เลี้ยงหลายเดือนพอดีน่ะ มันใหญ่ขึ้นมาลงทุนน้อยได้กำไรแน่นอนตัวนั้นไม่มีขาดทุน
ลงทุนหลายมันยอดสูง
มันกินหลายเลยตัวนี้ <laughs> มันกินหญ้าหลาย
เพื่อใจมันหูนี่ล่ะแม่มันก็ใหญ่นำ
แม่ก็ใหญ่
ซื้อเอาหุ่นแม่มันนี่ล่ะ
หูดีเนาะ โอ้จับได้ใบได้สบาย
จับได้ได้หู
หูดี
แต่มันหูนี่ล่ะ
ครับผมเขาท่าอยู่แน่ๆๆ
เอวสิฮะ
เดี๋ยวสิหักก่อน
มันสิได้จักเดือนคิดว่าเนาะ ได้มั้ง6 เดือน
6 เดือนขึ้นอยู่ครับ
ได้เนาะ
6 เดือนเนี่ยครับ
ผมได้3ตัวเลยตัวนั้นก็แม่น
อ๋อแม่นเบิดบ่ครับพวกนั้นเจ้าบาท
แม่น ตัวนั้น5,000
ห่วยได้ตัวเป็นแต่สื่อตัวนี้
ตัวนี้4,000
ตัวนั้น5,000เพิ่นซื้อไปแล้วตัวนี้4,000
แม่น
เอารุ่นจิ๋วไปโอ้ยเข้าท่าครับ
ตัวนี้มันจะแข็งอยู่6,000
ครับ4 5 6พอดี <laughs> เลี้ยงหลายบ่ครับอยู่บ้าน
ก็บ่หลาย4-5 ตัวครับ
แต่ว่าได้รุ่นนี้โอ้ยบ่ผิดหวัง เข้าท่าครับ
อ้อมรวดไว้เฮาก็เอาหญ้าอ่อนให้มันกินหญ้า
ครับผม ไปเพี้ยนเอาเนาะ เล็กหน่อยกำลังพอเลี้ยงครับรุ่นนี้
อยากเอาใจเนี่ยครับ
<laughs>
ไม่เอาใจ พอแล้วเขามีข้อมูลมันก็ง่าย
พ่อหมูก็ง่ายเนาะบัดนี้เนาะ
ซื้อเดียวไปบ่ได้หรอกครับซื้อเดียวไปบ่ได้
ไปเป็นหมู่กันได้หลายตัว
แม่นมันจังลื่น
เนี่ยครับอีกแนวทางหนึ่งเขาซื้อรุ่นควายหน่อยนี่ ลงทุนหน่อย
ลงทุนหน่อยแต่ว่าให้ใช้เวลาเนี่ย
ครับผม
ปี2 ปี
4-5 พัน ไปในเขาเลี้ยงไปเลี้ยงมาเนาะก็ว่าตัวละ20,000 30,000ไปเรื่อยเนาะครับเนาะ โอเคครับผมมันหมานครับ
ครับครับครับ
ครับผมครับ